สวัสดีครับเซียนส่อง
สวัสดีจ้าพ่อ
สวัสดีครับ
ทำอะไรอยู่คะว่างไหมคะ
โอ้ตอนนี้เหรอ
ค่ะ
ตอนนี้กำลังจอดรถข้างทางพอดี
<laughs> ไปใส่ละพ่อ
วันนี้มาภาคเหนือ
ภาคเหนือ เดินทางบ่พ่อมื้อนี่
ฮะ
เดินทางบ่
อ๋อมาเหนือมาเหนือ
มาเหนือ
พ่ออยู่อุบลพ่อมาเรื่องพ่อก็มาเหนือตัว
โอ้
<laughs> มุกใหม่มุกใหม่
โอ้ย ตามบ่ทันเด้พ่อ <laughs>
เออเอาพอดีจอดทางข้างแล้ว
จ้าพ่อสะดวกบ่จ้า
ฮะ
สะดวกไหมคะ
โอ้ยก็สะดวกแล้วเนาะบ่มาผู้เดียวบ่ได้มากับไผ
อ๋อจ้าจ้า
อ่าชายโสด
อืมโปรโมทแท้น้อช่วงนี้ <laughs>
<laughs> เอ๊ะว่ามันจะพอดีหัว
จ้าพ่อ
บ่เว้าก็บ่ได้หัวบ่ตกขัวก็บ่ได้อาบน้ำแล้วพอทาน
นั่น
เออถือเนตรน้อยสุกหลังลงน้ำยังจะได้อาบ
จ้า
อ้าววันนี้เรา
ค่ะ
เห็นวิ่งรูดสามกับสอง
เด่นวิ่งรูดไปที่สามกับสองค่ะ
สองสองสามสอง
จับคู่มีสองสองสามสอง
สามสามหนึ่งสอง
สามสามหนึ่งสอง
อ้าวสามตัว
จ้า
สองสามสอง
สองสามสอง
สามหนึ่งสอง
สามหนึ่งสอง
สองเก้าสาม
สองเก้าสาม
เอไปที่ตัวกัน
ค่ะ
สี่สองเก้าสองเก้าสาม
กันไปที่สี่สองเก้าสองเก้าสามค่ะ
เอวันนี้มีเอ่อหวยทางเลือกให้ด้วย
ค่ะพ่อ
หวยทางเลือกเม็ดเดียว
อืม
แปดเก้าเจ็ด
แปดเก้าเจ็ด
เออ งามอยู่
ไผมักให้ตัดเลนบ่พ่อ
หวยทาง ฮะ
ถ้าไผมักเลขทางเลือกเลือกให้ตัดเลนบ่
แต่ว่าถ้ามันมามันมาตรงๆเลยเด้
สามโตแตกเลยบ่พ่อ
หันมันมาเนี่ยเห็นบ่งวดเนี่ยงวดนั่นงวดที่มันออกสองอย่างนั้นสองสี่สามไหนวะ
จ้า
พ่อเฮ็ดลองเบิ่งพ่อบ่ได้ส่งให้
จ้าพ่อ
มันก็ออกตรงๆเลยแหละสองสี่สาม
อืม
นี่แหละจังว่าลองเอาลองเอาไปเอาลองเอาลองพิจารณาเบิ่งเพราะว่าเลขมันก็มาเข้าเลขเก่าอยู่นะมีเลขเก่าอยู่นะ
จ้าพ่อ
แปดเก้าเจ็ด สเตตฟัดเลขสวยงาม
บุ้ย
เจหมดหน้าตัก
บุ้ย เอาปานนั้นเลยบ่พ่อเลยเบิดหน้าตักเลยบ่
เอาแม่ตอนนั้นเวลาเขาเรียน เวลาเขาไปเรียนจุมปันคาสิโนนี่เขาเขาได้ เจ็ดแปดเก้าหรือว่าแปดเก้าเจ็ดนี่มันจะเจ็ดฟัดเขาจะเจมันหน้าตักเลยเด้
จ้าพ่อ
เอาบอกไปหอนที่คาสิโนเลยมัน
<laughs>
เอาไปเล่าธรรมดาตัวเขาต้องพวงคาสิโนเนาะ
ค่ะพ่อ
เออแม่เราคาสิโน
เอาแตะเลขกับพ่อพ่อเราล่ะพ่ออย่าพาเขาคาสิโนถอมสิบ่เหลือหยัง
โมแมนไปรอบังเกิดหรอกไม่ได้ไปเข้าไปใน
อ๋อไปย่างเบิ่งซื่อๆเนาะพ่อเนาะ
เออไปรอหากินกระปุ่นแถวข้างๆนั่นข้างหน้า
โอ้
ขายกระปุ่นอยู่นั่น อ้าวเก้าเสียน
ค่ะ
เก้าเสียนมีสองห้าสองสี่สองสาม
สองห้าสองสี่สองสาม
หนึ่งห้าหนึ่งสี่หนึ่งสาม
หนึ่งห้าหนึ่งสี่หนึ่งสาม
ศูนย์ห้าศูนย์สี่ศูนย์สาม
ศูนย์ห้าศูนย์สี่ศูนย์สาม
เออข้องจองกันอยู่
จ้า
มันติดสองอยู่
อื
เมื่อกี้นี่สองมาสองตัวนี่เนาะ
ม แม่นบ่พ่อ
สองสองมันมาสองสองเก้าสามมันมา
อ๋ออ๋อ โอ้แม่นแม่นแม่นเลขข้างหน้ามันเป็นสองสองเนาะ
เออนั่นแหละมันมาเก้าก็มาสองตัวสองก็มาสองตัวมันต้องเหลือตัวหนึ่งเหรอวะ
จ้า
ฟันในเฉพาะเม็ดเดียวนี่ฮะ
เอาแม่พ่อ
ฮะ
เอาเลยฟันเลยจ้า
เอาฟันตัวเดียวเลยเนาะ
ค่ะ
เน้นๆเนาะ
จ้าพ่อ
แต่ว่าก็จะถิ่มได้หลายบ่หลายตัวก็ซื้อเนี่ยแต่ตัวหนัก หนักตัวเดียว
โตได้ก็พ่อ
สามสองเม็ดเดียว
ฟันไปที่สามสองเม็ดเดียวค่ะ
ลองฟันเบิ่งเขาก็ฟันกันแบบ
จ้า <laughs> อันนี้อันชอบส่วนโตเนาะพ่อเนาะเลขนี่สามสองนี่
แม นชอบส่วนตัว
จ้า
คิดว่า ถ้ามันมาในลักษณะนี้มันออกสองสองก็จะมาออกสามสองประเภทนี้นะหนึ่งสองใกล้ๆกันสินะ
จ้าพ่อ
แต่ว่าชอบ ชอบส่วนตัวก็คือสามสองวันนี้
ค่ะ
เออมันต้องมา ไม่รางวัลไหนก็รางวัลหนึ่งละคู่ล่างคู่บนนี่
จ้าพ่อ
เออ อาไว้แต่บ่อยู่แล้ว
<laughs>
โอ้ยหัวแดงมานี่อารมณ์ดี
โอ้ยเลขเขาคักๆพ่ออารมณ์ดีปานนี้
เอออ่ะไปพี่น้อย
ค่ะ
เด็กวิ่งรูดห้ากับศูนย์
ฮานอยวิ่งรูดห้ากับศูนย์ค่ะ
เออห้ากับศูนย์ก็มีห้ามีห้าอะไรมั่งห้าหนึ่งห้าสามห้าเจ็ดห้าเก้า
ห้าหนึ่งห้าสามห้าเจ็ดห้าเก้า
ศูนย์สองศูนย์สี่ศูนย์หกศูนย์แปด
ศูนย์สองศูนย์สี่ศูนย์หกศูนย์แปดค่ะ
ถ้าใครไม่อยากเล่นหมดก็ เล่นไปที่เลขห้า
จ้า เลขติดห้า
ห้าก็มีเท่าไหร่หนึ่งสองสามสี่คู่
สี่คู่ค่ะ
เออเสียงโศกเบิงร่องเบิงเอฟซีก็ได้
หามาแรงบ่พ่อฮานอย
เพราะว่า ฮะ
มื้อนี้หามาแรงบ่ฮานอยน่ะ
แม่นหามาแน่
อืม
ห้ายังไงก็ต้องมาวันนี้
จ้า
เพราะว่านี่ศูนย์มาหลายศูนย์มาหลายบัดมาแทบทุกข้าน
โอ้
ศูนย์มาหลายว่านี่หรือมันที่มาอีกกับจักอะไรแกไปไปมากับซื้อไว้
จ้า
เตียงไว้ เตียงไว้ ลองเบิง การมาศูนย์ก็มีแค่นี้แหละรักศูนย์ ถามว่าหาแต่ว่าพอมารักหา
จ้าพ่อ
มันที่มาคือบ่สั่นแหละ <laughs> มัก
<laughs>
มักว่ามันสิออกบ่นี่น่ะ
ออกแล้วเนาะพ่อ
มักว่าสิได้แจ้งบ่เขาว่า
ออกออกคักๆมื้อนี้นะหานี่
มักว่ามันสิได้แจ้งบ่
จ้า
เออ มักมิแต่มักเขามักเขามานี่ ผู้เข้ามาที่หลังเขามาแล้วเขาเอาเลยของบ่ได้อ้าปากจะเลยอยู่เด้
แม่นอยู่พ่อ <laughs>
โอ้ย เออเอา เอฟ ซี ก็ได้พวกเขามาฟังมาเบิ่งเนาะ มากกดไลค์กดแชร์เพิ่นแหน่ให้เป็นกำลังใจเพิ่นแหน่
เอาจบแล้วบ่พ่อนี่แนวทางน่ะ
มันหามันเบิดแล้วเด้นี่
เอารถนำโชคบ่มีบ่พ่อ
รถนำโชคมันบ่มีแล้วมื้อนี้มาแต่เด้อผุดมาแต่ตีสี่ผุด
โอ้จ้าจ้า
เออก็นี่มันรถเป็นรถคันขี่มานี่บ่
แม่นเอารถคันหนูว่าสิถามนี่ล่ะรถคันขี่มานี่ล่ะพ่อ
มันอยู่ในนี่เบิดแล้วสามสามหนึ่งสองเลขมันนั่น
โอ้สามสามหนึ่งสอง
เออมันจะมาลงตัวกันเบิดแล้วไม่ต้องเอาดอก
จ้าจ้าพ่อ
เออนั่นแหละ รถคันนี้ก็แปลกอยู่เด้กัน มาคันได้ใจมันน่ะมันจะ เอาอยู่เด้
จ้า
เอาดองๆอยู่ในมันก็ได้
จ้าพ่อ
เอออ้าวมีแค่นั้นละ
ค่ะ
อืมเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ท่านน่ะขออย่างเดียวก็กดไลค์กดแชร์ให้แน่
จ้าพ่อ
เออเพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่อง
แม่นจ้า
อันแน่ คันกดไลค์กดแชร์ได้หลายเจ็ด ล้านแชร์นี่ห่วยล้าน ไลค์นี่บ่ยกินบ่หุบเลยเนาะ
โอ้ยบ่ว่าแล้วพ่อ <laughs> เมียก็สิยิ้มไว้อยู่เด้อเดี๋ยวนี้เมียปากก็สิยิ้มคือเก่า
เอ๊ะ
<laughs>
ที่ซกแตกมาได้ก็จะยิ้มบ่
แม่นจ้า
ยาขวกขวกก็ยังยิ้มอยู่เสืออยู่ดิ
<laughs> แม่นพ่อ
เอออ่า คอยเห็ดคอยทำคอยไป
ค่ะ
วันหนึ่งมันต้องเป็นของเรา ความสำเร็จมันอยู่ไม่ไกลหรอกถ้าเราขยัน
จ้า
แต่มันอยู่ใกล้แค่เอื้อม เพียงแต่ว่าใครจะเอื้อมถึงแค่นั้นเอง
ถูกต้องค่ะ
นั่นแหละ ไม่มีความจนในหมู่ของคนขยัน
อืม
นั่นแหละ ได้สลึงหนึ่งก็เป็นเงินได้อาทิตย์ต่างก็เป็นเงินรวมกันไปก็ได้หลายบาท
แม่นจ้ะพ่อ
นั่นแหละ อันนี้แน่ก็เฮ็ดธุรกิจไปอ่ะอันว่างๆเก็บผักไปขายตลาดก็ได้เงิน
ค่ะ
เออปลูกแตงถั่วมันไปกันเป็นเงินเบิดกับบ่กี่ขาด
แม่นจ้า
เออหันนะเปิดพระละ อวยพรให้ก่อน
จ้า
เออมื้อแลงนี่ก็ได้ เอฟ ซี ผู้ใดเข้ามาเบิ่ง คลิปนี้ก็ขอให้โชคให้หมานให้ร่ำให้รวย มีเงินมีทองใส่เสียงโศกตัวใดก็ขอให้ออกตัวนั้น สามตัวแตกเด้อมื้อแลงให้ได้เงินใส่กันด้วย เอฟ ซี เอ้ยสาธุ
จ้า ขอขอบคุณพ่อจ้าที่เอาแนวทางมาแบ่งปัน เอฟ ซี จ้า
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ